อ้าวสวัสดีครับ ก็ <coughs> มาเจอกันนะครับนะ เมื่อกี้ผมได้โพสต์แจ้งนะครับว่าผมเนี่ยจะไลฟ์สดนะครับ เพื่อที่จะอธิบายนะครับ เรื่องของผอ.หรือหัวหน้าส่วนการคลังนะครับนะผอ.คลังของอปทนะขอใช้คำว่าผอ.แล้วกันนะครับนะผอ.คลังของอปทว่าผอ.คลังของอปทเนี่ยครับว่า กรณีที่ผอ.คลังอปทนะครับทำหน้าที่นะครับ เป็น หัวหน้าเจ้าหน้าที่นะครับ หรือหัวหน้าพัสดุนะครับ จะสามารถเบิกค่าตอบแทนได้หรือไม่ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ผมกำลังจะดูว่ามัน ไลฟ์สดออกไปแล้วยังนะครับนะเพราะตอนนี้เห็นมีคนแค่มาหนึ่งคนก็เลยยังสงสัยอยู่นะครับแป๊บนึง นะครับ ว่ามันได้ไลฟ์สดออกไปหรือเปล่า หรือว่าเน็ตผมจะช้านะครับอ๋อมีคนมาปรับประมาณ8คนแล้วนะครับนะ ขอแป๊บนะครับนะขอดู ขอปรับ หาไม่เจอ จะปรับให้มันเป็นสาธารณะนะครับแป๊บหนึ่ง เอาอะไรเนี่ยครับหน้าจอผมเองหาไม่เจอแป๊บนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับ ผม หรือผมจะไม่ได้ไลฟ์สดออกโยธาไทยอ๋อขอโทษนะครับ มันเป็นไลฟ์สดไอเฉพาะที่ตัวของFacebook เอ้ย YouTube ครับ YouTube ขอโทษด้วยขอโทษด้วยงั้นก็ขอหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มใหม่แป๊บนะครับนะขอลองก่อน